สบายดีสวัสดีอีกรอบพี่น้องสบายดีตอนเย็นๆจ้า สิมาล้างครอกล้างแครกไว้สะก่อนบาท ล้างคอกขาเชื้อไว้สะก่อนจ้า เมื่อกี้ฝนก็กระหน่ำลงมาอีกพี่น้องเอ้ยอย่างหนักเลย ลมพร้อม ตกแล้วก็ลมแห้ง โอ้เข้าห้องน้ำบ่วะ ว่าไง น้ำเบิดเมื่อกี้นี่โว้ ช่วงนี้คือจังกินน้ำเก่ง โอ้ยหมูน้องสาวกันขายบ่ออกว่ามื้ออื่นนั่นให้ไปเจสีไปหัก ขายหมูน้ำแน่ว่าซั่น สิคั่วขายพี่น้องเอ้ย มันเลยเวลาเลยเด้มันบ่มีอาหารเกลือแล้ว ของซุมเพิ่นนะ แล้วก็ว่าสิคั่วขายว่าซั่นมื้ออื่น ผู้ใดใจดีก็ซอยอุดหนุนในเด้อจ้า กิโลละร้อยสิบบาทค่ะส่วนสันคอโลละร้อยยี่สิบเพิ่นว่า มื้ออื่นเพิ่นสิคั่วขาย หมูเพิ่นน่ะแปดโตเก้าโต พ่อค้าแม่ค้าก็คือมื้อเช้านี่ว่าให้เมื่อเอากับเพิ่นกับมันคิวหลายคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยหมูอัง วุ่นผัดเลี้ยงหมูหลายพ่อค้าสิบ่ไหวคนเลี้ยงแหละพวกมื้อ นี่เราก็จะมาล้างคอกไว้ก่อน ล้างคอกไว้รอ หมูอีกชุดใหม่เนาะพี่น้องเอ้ย ในกำไรเล็กๆน้อยๆก็เฮ็ดไปค่ะอย่างน้อยก็ยังดีอยู่มันยังได้กำไร ก็ยังถือว่าโชคดีอยู่พี่น้องเอ้ยช่วงหมูราคาต่ำตอนนี้นะ ดีที่เขามาเอาไว้แล้วก็อาหารก็พอดีเนาะถือโตละ เจ็ดสอบเจ็ดกระสอบเนาะสำหรับของเจซีนะ ส่วนของคนอื่นนะมันกินหลายเด้อพี่น้องเกินฮอตตัวละแปดมันก็เลย มันก็เลยบ่ได้กำไรกำไรว่าซั่นซะ เพราะว่ามันกินเกินได้ปกติเพิ่นให้กินถือตัวละเจ็ดกระสอบ โอ้ใส่นะเข้าห้องน้ำบ่ โอ้ เจ้าอยู่ห้องน้ำบ่ มาล้างคอกหมูก่อนนะคะ นางโอ้ไปทางไหนนางไปเอาหน่อไม้บ่ กินแล้วมาบ้านก็เลยกินต้มหน่อไม้เลย อันครัวข่อยกับหน่อไม้นี่นะ โอ้ย จะขี้โค้งกันนะ ล้างเอาแป๊บล้างแล้วก็ล้างอัน ขัดเสื้อไว้พี่น้อง ขัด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  รอต้อนรับออดออด อนุบาลมาใหม่ นะคะนะคะ บ่ได้ยอมเด้อจ้า เอาจนกว่าจะได้กำไร สามหมื่นสี่หมื่นคือหมู่คนนะพี่น้อง ไม่ยอมแพ้นะคะ ต้นห้างอันนี้นะสิ ยกไปคอกนี่พี่น้อง ยกไปคอกให้มัน เพราะว่ามันแย่งกัน แต่ตั้งแต่ซื้อมาเพิ่มอีกห้างหนึ่ง คนนั้นมาเป็นน้องได้ไหม ไอ้ที่ไหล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  ก็ใครมาอยู่ใน แม่ ทั้งสองเด้อ แต่รอบนี้ก็จักจี มันลงจักสูงพี่น้องเอ้ย มันก็สิบ่ขยับขยื่นขึ้นในบ่นอกมันในราคาหมูก็ได้ ขายยากช่วงนี้นี่โอ้ยหมูอ่างหลายเลย หมูอ่างหลายอ่างแห้ง ถามแม่ค้าเมื่อเช้านี่ก็ว่าอีเทิงบ่ว่าจังสิมาเอากัน บ่ได้คำตอบจ้ะ ไม่มีคำตอบเลย นี่ราคาหมูกะทิ ใส่แฟนราคาบันตั้งสิ ขาเสื้อ โอ้ย ใครใจดีคะมาช่วยหน่อยค่ะ หัวหนูไปหาเอาหน่อไม้เจ้าละล้างคอกผ้านี่ แนวคัดนี่กา เงาะลองง่องเลย มองทำไม แนมหน้าทำไมเหรอ โอ้ยมัน แล้วใส่อันนี้แล้วก็มา เอาปูน โรยเกลือเนาะ มือใหม่ก็อย่างนี้แหละจ้า หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง สักวันมันต้องได้ จะไม่สู้ไม่ถอยจะไม่กลับลังถ้ายังไม่ได้ดีพี่น้อง ถ้ายังมี เอฟ ซี คอยสนับสนุน ให้กำลังใจแล้วก็ชื่นใจเนาะค่ะ แต่ว่าเมื่อนี้นะ เอามาล่าชวน ชวนไปเล่นบ้านบ่าวแก้ว ได้ไปอยู่บ่เนาะ อ่ะโฆษณากับพี่น้องคัดสักกันเลย
เออของใหม่ เออของใหม่ อืม ใส่ซองห้างละเด้อบัดนี้เด้อ เอาลงซองห้างแล้ว สวัสดีเด้อพี่น้อง
โอ้ยยักษ์ยังก็คือกันนั่นแหละชู
ขี้แมงวันเออขี้แมงวันแมงวัน
คือกัน เธออันใหม่ป่ะ
อืม
เจ๊พอจ้า
อืม
เราก็จะมาฆ่า
เพิ่นล้างคอกไว้พี่น้อง เพิ่นสิล้างคอกไว้
เดี๋ยวรวดไว้ก็คือไฟหลัง เดี๋ยวไปต้อนรับสมาชิกใหม่ ประตูมุ่น เพราะเผื่อได้ขายหมูประตูกับมุ่น โอ้เนาะ ที่คือโค้ง แล้วก็นี่
กลิ่น กลิ่นฉุนขนาดพี่น้อง ลงน้ำยาฆ่าเชื้อไว้ ลงน้ำยาฆ่าเชื้อไว้
น้องแข่งแล้วเขาก็เอาปูนมาโห้ย
อืม
รอสมาชิกใหม่มาใหม่ แต่งต่อ โอ้ยทางนี้ก็เที่ยว
คนที่เพิ่นมาซื้อพี่น้องเพิ่นว่ามีตัวหนึ่งที่เพิ่นซี้ลืมแล้วว่าตัว จำบ่ได้ว่าตัวใดเพิ่นว่าเอาไปเป็นแม่พันธุ์น่ะคืองามเพิ่นว่า มีตัวหนึ่งอยู่ในนี้นะ
บอกนี้ ก็ได้ยินตกข้าวเลย
อืม เลาว่ามีตัวหนึ่งเลาว่างามอีหลีเลาว่านี่คือแบบนี้ แบบนี้เหมาะกับเอาเป็นแม่พันธุ์เลาว่า จักตัวใดที่เลาซี้เลาว่าเบิ่งบั้นท้ายมันเลาว่า บั้นท้ายงามเลาว่าเขาเอิ้นหยังว่าลืมล่ะ
ยี่นี่ก็
เราก็เว้าบ่เป็นคือเขาน่ะ เขาเบิ่งเป็นน่ะนะพี่น้อง
โอ้ยมาเป็น เออของอนามัย
เห่อของใหม่นะ
มา บ้า
อืม ถ้ายังกัดกันก็บ่รู้ว่าสิว่าแนวใดล่ะพี่น้อง
อ้าว วันนี้ไม่ต้องแย่งกันจ้ะ
ถ้ากัดกันแย่งกันนะ
ทีนี้ไม่ต้องแย่งกันนะอย่าให้ได้ยินเสียงนะจ๊ะ
บัดนี้ บัดนี้ได้กินพร้อมกันทุกโตบัดนี้
นี่เด็กกับอีนี่แล้วนี่มันใหญ่นะ อีนี่กับอีขาว อีนี่ขาว นี่ นี่เหลือเอาไว้เอา จักแม่ ใจนั่นก็อยากเอาไว้ใจนึงก็โอ้ยยากเลยซ้ำ
เจ็บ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 
ซ้ำคนอยู่กับ เพื่อไม่เห็นเลย ว่าพอดีมันง่าย
ก้าวแรกก็ถือว่า อืม เริ่มต้นด้วยดีอยู่พี่น้องอืม
กินอะไรไม่ต้องยากกันที่ทั้งที่ก็มีนะ
เริ่มต้นด้วยดีอยู่
ทั้งที่ก็มี
ก้อนแรกก็เห็นผลเห็นกำไรอยู่พี่น้อง ถือว่ามันสิบ่หลายก็ถือว่าได้เนาะพี่น้อง
พอมีกำลังใจ
เล็กๆน้อยๆ
มีแห้งฮึดสู้ขึ้นน้อยนึงพี่น้องเอ
พอมีแรงสู้ต่อเพิ่นว่านางว่าเนาะพี่น้อง
้ ย
อืม ถ้า
จ้ะ
ถ้าเราเฮ็ดแล้วเราบ่เห็นหยังเลยบ่ได้หยังเลยจั่งซี้มันก็สิ
ยันยันอยากทอดอยู่พี่น้องเขาเลยว่าโอ้ยิ
มันก็ส เมื่อยเมื่อยอยู่พี่น้อง
ลุกนะ
อืม แต่นี่นางเห็นอยู่
นี่นะก็ของน้องสาวพี่น้องเอ้ยมันมันบ่ได้ขายแหละมื้ออื่นนะเพิ่นว่าให้เจสีซอยขายแน่ ผู้ใดแน่บ่บ่อยากอุดหนุนแน่บ่จ้าโลละร้อยสิบบาทจ้า ถ้าพ่อค้าแม่ค้าก็บ่มาจักเทื่อละมื้ออื่นนะเพิ่นสิคั่วขายเพิ่นว่า คั่วขายไปนำเพราะว่ามันเลยเลยเด้มันเดือนครึ่งเลย มันนี่อาหารเพิ่นกินไปหมดไปหลายเลย ของน้องสาวนี่คือบ่ได้หยังดอกเพราะว่ามันเกิดเลยเด้มันเกิดกับของเจสียังว่าพอดีกับอาหาร
บ่มีคนมาเอาก็สมมุติว่าสมมุติว่ามีทุนมีฮอนหลายก็มันเลี้ยงต่อได้แต่นี่คือแบบมันก็ต้องเปลืองงบไปอีกหั้นนะพี่น้อง
อืม
คือว่าทุกคนเขาเลี้ยงเขาก็ตั้งเป้าไว้ว่าส่ำนี้ส่ำนี้หั้นนะพี่น้องเว้าง่ายๆก็ได้เนาะ
เพราะว่ากำหนดมันให้กินหมืดตัวละเจ็ดสอบเด้
อ ม กำหนด กำหนดมันว่าเออเท่านั้นเท่านั้นเท่านี้สอบเท่านั้นสอบเนาะพี่น้อง
มานี่นะหมูใหญ่ พ่อค้าแม่ค้าก็อยากตีได้มาในช่วงช่วงหมูบ่บ่เป็นราคา
อืม ตีเบิดนั่นแหละน้อยก็ตีใหญ่ก็ตีน้ำหนักหลายก็ตีไขมันหลายเอ่อน้ำมันหลายก็ตีพี่น้องมีแต่แนวตีมีแต่แนวว่าเว้าง่ายๆเออ
จักสิเลี้ยงอะไรหมูเจซี่เลยบ่มีน้ำมันจ้าถึงใจแม่ค้าเพิ่นอยู่เพิ่นว่าเขาจะได้แบบนี้แหละก้นต้นต้นเพิ่นว่า อยากได้ก้นต้นต้นหลังห้องๆบ่มีน้ำมัน
เลาว่าคอกตัวนี้มันเป็นพันธุ์แบบพันธุ์สั้นเลาว่ามันเป็นพันธุ์สั้นพันธุ์ตันนี่
แต่ว่า แต่ว่ามันเลี้ยงง่ายโอเค
แต่ว่าน้ำหนักหั้นคือแบบสุดยอดเดะนี่น้ำหนักนี่
นี่นะตัวนั้นแล้วมันอะไรตัวนั้นกับตัวนั้นที่แบบว่าดากเพิ่นออกอะไรนะอ๋อกินโอ้เปื้อนแท้เบิ่งพอเด้อบัดนี้อย่าให้ได้ยินเสียงตีกันเด้ออยากฉีดยาอยู่ได้นี่ข่อยนะง่ายปะอยากฉีดวิตามินตัวมันน้อยบ่ทันหมู่นะแคบแคบอันนี้กับแม่นเน่าอ่า
อืม ฝนก็ฝนก็ตกแรงแต่ว่าตกมาแป๊บเดียวพี่น้อง
ทั้งลมพร้อม
ตกแรงเออ
อันนี้เปิดไว้เบิด
จนแบบว่าเป็นตาย้านนะพี่น้อง
ตามที่พยากรณ์อากาศเป๊ะๆอันนี้
ฟ้า <laughs> ฟ้าฟ้าร้องเปี้ยงมาข้อยข้อยกำลังขี่รถไปกำลังสิฮอดร้านเฝอพี่น้องเปิดเปี้ยงลงมาข้อยข้อยตกใจข้อยเฮ็ดหยังบ่ถูกข้อยสิโยนโทรศัพท์ออก
เขาเปิดเหรอ
<laughs> ข้อยย้านรีบปิดโทรศัพท์แล้วก็เบิ้ลรถว่าซั้นฮอดก๋วยร้านเฝอพี่น้องโอ้ยไปฮอดผัดอื้ออ้านั่งกินเฝอก็บ่เป็นนั่งกินแบบอื้ออ้าอื้ออ้าทึนมาจนหลังคาสิเปิกพี่น้องเพิ่นเอ่อร้านก๋วยเตี๋ยวก็เพิ่นผัดสีข้าวมาเนาะเพิ่นก็เอาไว้อยู่ในหน้าบ้านพี่น้องเพิ่นก็ลืมไปเบิ่งเนาะเปียกเบิดฝนสาดสีข้าวมาใหม่ๆนะบ่ได้ต้องไปตากข้าวอีกตลกอีหลีพี่น้อง
กำไรเล็กหน่อยกับแบ่งให้ยายนี่น้ำพี่น้องเอ้ยแล้วก็เจสซี่ก็เรียกกับแบ่งกันใส่น้ำเล็กหน่อยนะคะเพราะได้ไปเติมเงินบัตรส่วนทุนมันก็เอาไว้ต่อต่ออีกล็อตต่อไปก็แล้วกันเนาะเพราะมีกำลังใจ
ยังถู บ่หลายดอกพี่น้องพี่น้องก็ถามมาหลายอยู่
หน่อยกับแบ่งจ้าเพราะมีกำลังใจ
บ่หลายดอกแต่ก็อืม
เราเนาะ
อย่างน้อยก็ดีกว่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบางคนก็บางคนก็ที่เฮ็ดเนาะเป็นฟาร์มใหญ่หรือฟาร์มน้อยคอกหมูใหญ่คอกหมูน้อยเขาเฮ็ดมาบางคนก็ก็ขาดทุนหลายนะพี่น้องเว้าง่ายๆขาดทุนหลายกว่าซุมข้อยที่เขามาเอานี่ก็ถือว่าบุญแล้วพี่น้องเว้าง่ายๆเอ้าช่วงนี้เพราะว่าคนที่รอขายหมูมันก็บางคนก็ให้ฮ้องท้องแตกเขาก็บ่มาเอาอะพี่น้องอืม อันนี้ก็บ่ได้ป้าตูนก็บ่ได้บ่มีคนมาเอาหรอกบ่จักเว้าง่ายๆก็ได้อะ เราเว้าให้เราเคลียร์ให้เราโทรให้พี่น้องเอ้ย
แม่นโพอีกอย่างก็ เราลักที่หายมืออื่นจะมาล้างออก
อืม ไปพี่น้อง ติด
ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้อง
ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันเนาะพี่น้อง
มีนั่งไปเอาหน่อไม้บ่ข้าวต้มอยู่
ไปละพี่น้อง สวัสดีครับผม
ติดตามคลิปหน้าจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจหรือว่า หากไม่เซี่ยวนะชวนไปจะไปอยู่บ่ แม่แก้ว ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิร์สุขุสุขคนที่เป็นกำลังใจให้สองผัวเมียหาอยู่หากินเด้อจ้าตามคลิปหน้า
ฝากดูฝากส้มนี่เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดหยังก็ได้
จ้ะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ฝากดูฝากส้มนะพี่น้องอื้อ
อย่าตีกันนะลูกอย่าตีกัน